การยังไงเงียบๆเขาก็ไม่ทำเนี่ยพูดมากี่ปีแล้วก็ไม่ทำ
ได้ไหมคะ เออ
แล้วก็พูดไปเรื่อยแหละฮะพวกนี้ก็หน้าด้านพูด นะฮะคือบอกว่ามีอะไรมาให้ผมมีอะไรให้ผมแล้วมันทำไหมล่ะมันไม่ทำ
อืม
มันก็ทำลายหลักฐานด้วยซ้ำไปนะ
อืมมีการทำลายหลัก
ผมบอกเลยนะฮะว่าการไปร้องเรียนอะไรกับตำรวจเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยเป็นการทำลายหลักฐานเอาไปให้ทำลายหลักฐาน
โอ้
และบางกรณีก็เตะหมูเข้าปากหมาอีก
อืม
ต้องใช้คำอย่างนั้นเลย
ค่ะ
เขาก็ไปคุยไปเคลียร์กันเพราะอย่าไปร้องเรียนกับตำรวจไม่ว่าจะเลจะเลอะไรนะไม่ได้เรื่องทั้งนั้นแหละครับ
อืม
ออกสื่อกันอย่างนี้แหละเห็นไหมพอออกสื่อแล้วตอนนี้เต้น นะฮะแต่ที่ทั้งปวงอยู่ที่นายก
ค่ะ
ว่าเรื่องไอ้ที่ภาค 8เนี่ยมันยังไม่มีหลักฐานชัดอะไรมันเป็นเพียงมันยังไม่ได้นั่นไงฮะเพราะว่ามันยังไม่ได้ตั้งนะฮะมันเพียงคนโวยขึ้นมาว่าเอ้ยมาถูกเสนอนู่นนี่เนี่ยแต่ไอเนี่ย มันเป็นเรื่องปีที่แล้วปี 67คือได้ตำแหน่งไม่ตรงปก
อืม อืม
ใช้คำอย่างนั้น
ถูกต้องพี่ถูกต้อง
ได้ตำแหน่งไม่ตรงปกก็โวยเ
ถูกต้อง
ค่ะ
อ้ยจ่ายไปตั้ง10 กว่าล้านเอ้ยทำไมได้แค่นี้
อ่า
เอ้ยมันค้ากำไรเกินควรนี้หลอกกูนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยทีแรกบอกได้จะได้ตรงนี้ไม่ได้ก็ไปชายแดนอะไรเงี้ยผู้การ
ค่ะ
นี่เขาก็มีประวัติอะไรของเขาเยอะแยะนะทั้งเมียเมอนะแล้วก็ น่าคิดนะมาร้องกับคุณอัจฉริยะ เมียผู้การ
มีผู้การเนี่ยต้องมาร้องกับคุณอัจฉริยะอ๋อ
ว่าถูกเบี้ยวนะได้ของไม่ตรงปก
ค่ะ
นะ
แล้ว แล้วก็
อัจฉริยะก็เป็นธุระแล้วก็อัดเสียงเลย
โดนอัดเทปอีกโดนอัดเสียงอีกอ๋อค่ะ
ก็เป็นหลักฐานนี่ความจริงเนี่ยนะฮะทั้งคนที่เกี่ยวข้องอยู่ในแชทนะฮะแล้วพูดเนี่ยถ้าเราไปเช็คโทรศัพท์มือถือย้อนหลังข้อมูลการใช้นะ
ค่ะ
ได้หมดอ่ะ
ค่ะ
มันต้องหลุดมาเยอะแยะ
บิ๊กโจ๊กคะตำรวจที่ออกมาตั้งแถวอยู่หน้าโรงพักแล้วก็บอกว่าตำรวจไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมเนี่ยส่วนใหญ่ก็เคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชามาก่อนนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
รู้สึกอย่างไรที่ตัวเองเนี่ยกลายเป็นคนที่ทำให้ตำรวจ แทบทั้งองค์กรของเราเนี่ยต่อต้านเราคนเดียวคะ
คืออย่างนี้ฮะ วันนี้ ผมเข้าใจตำรวจนะครับน้องๆหลายคนโทรมาหาผมบอกว่าพี่ ผมไม่อยากยืนเลยนะครับเพราะว่า ไอ้คนรับสวยเนี่ยมันไม่ได้มาปฏิญาณแต่ไอ้คนไม่รับสวยอย่างผมต้องมาปฏิญาณนะ ผมก็ถึงบอกว่า อันเนี้ยผมไม่ได้บอกว่าผบ.ตร.รับสวยนะแต่ผมบอกว่าผบ.ตร.คนเดียวเนี่ยมาปฏิญาณก็จบแล้วนะคุณเนี่ยต้องมาปฏิญาณนะไม่ใช่คือผบ.ตร.ผู้จัดการภาค8ผู้จัดการภาค4เก่าตอนนี้มาภาค2คุณต้องมาปฏิญาณทุกวันนะต่อหน้าราชการที่4ผู้ก่อตั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะแต่ไม่ใช่คุณให้คนเขาไม่รู้อีโหน่เหน่มาปฏิญาณ วันนี้ถามว่าตำรวจเนี่ยคุณรู้ไหมว่าตำรวจเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยเขาลำบากขนาดไหนนะวันนี้สิ่งที่ผบ.ตร.จะแก้ปัญหาก็ไม่แก้เบี้ยเลี้ยงยังถูกอมอยู่เลย เบี้ยเลี้ยงยังอมเบี้ยเลี้ยงอยู่เลยสหกรณ์ออมทรัพย์นะสหกรณ์ตำรวจเนี่ยก็ยังมีการทุจริต ตำรวจมันจะตายอยู่แล้วถูกไหมครับวันนี้ตำรวจไม่มีน้ำมันจะมาตรวจแต่ผบ.ตร.กลับเอาเงินไปซื้อมอเตอร์ไซค์มา10,000 กว่าคัน
อืม
วันนี้ตำรวจไม่ได้ต้องการมอเตอร์ไซค์แต่ตำรวจต้องการน้ำมัน ถูกไหมครับนะวันนี้ไอ้สิ่งเหล่านี้ทำไมผบ.ตร.ถึงไม่แก้วันนี้มีการขอมัดเดินทางไปราชการแต่ไม่มีการเดินทางจริง เป็นการขอมัดเดินทางผีนะเพื่อจะเอาเบี้ยเลี้ยงเนี่ยที่ลูกน้องเซ็นกันเนี่ยมาให้นาย เข้าใจไหมครับคืออย่างเงี้ยทำไมไม่ไปดูแลสวัสดิการของลูกน้องถูกไหมครับแล้วอย่างแถม ตัวเองเนี่ยทำผิดซะเองแต่ว่าให้ลูกน้องออกมา ไปรับภาระแทนมันไม่แมนเนี่ยถูกไหมครับถูกไหมฮะถามว่าวันนี้ตำรวจไม่มีใครอยากมายืนหรอก ผู้กับหมูสีผู้กับ อะไรผู้กับแถวศรีสะเกษสุรินทร์เนี่ยเขาจะรู้เรื่องกับเว็บพนันเหรอ
อืม
ที่ผมพูดทั้งหมดนะครับว่า ตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติไม่เป็นองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดมันหมายถึงตำรวจเว็บตำรวจไซเบอร์ซึ่งรับเว็บพนันเห็นไหมครับ200 300 200 300 คน ตำรวจไซเบอร์ก็ไม่ใช่ว่าทั้งกองบัญชาการมันมีอยู่ส่วนหัวเท่านั้น
ค่ะ
นะมีอยู่ไม่กี่คนที่รู้ตัวอยู่แล้วว่ารับเว็บพนัน
อืม
แต่ทำไมคุณไปให้ผู้กำกับโรงพักซึ่งเขาไม่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามเว็บพนันต้องมายืน แบบนี้ถามว่าพวกนี้ไม่ยืนก็ไม่ได้โดนย้ายอีก
อืม
ถูกไหมครับและเห็นผบ.ตร.พูดไหมฮะผบ.ตร.เนี่ยเขาไม่แมนเลย คือถ้าผมเป็นเขานะผมจะออกมารับเลยว่าใช่ผมเป็นคนสั่งเองอะ แล้วผมผิดตรงไหนผมสั่งลูกน้องอะแต่นี่บอกว่าเอ้ย ผมไม่ได้สั่งลูกน้องไปออกไปปฏิญาณเองเห็นไหมครับใครจะเชื่อคุณ คือออกมาพูดเนี่ยกับประชาชนคุณยังโกหกเลยถูกไหมครับคุณต้องยอมรับแบบแมนๆว่าอันเนี้ยผมเป็นคนคิดสมองผมเนี่ย คิดได้แค่นี้ใช่ไหมฮะทำไมสมองคุณไม่คิดจะไปเฮ้ย ไปปราบไปจับเว็บพนันใช่ไหมครับหรือไปดูคดีเห็นไหมครับ
ค่ะ
คดีของสสชนภัทรทำไปทำมากลายเป็นว่าไอ้พนักงานสอบสวนเนี่ย
ค่ะ
ผิด
ค่ะ
พนักงานสอบสวนทำคดีผิด
อ่า
แปลว่าพนักงานสอบสวนคนนี้ตายไปแล้ว
ค่ะ
เอาโยนบาปให้คนตายอีก
อืม
แทนที่จะไปดำเนินคดีกับสารวัตร กับรองสารวัตรที่กลับคำให้การ
ค่ะ
โยนบาปให้คนตาย
อืม
แล้ววันนี้ถ้าผมเป็นตำรวจไง
ค่ะ
ถ้าผมไม่พูดชาวบ้านเขาไม่รู้ว่าไอ้นี่มันตายไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
อ้าวเขาเรียกว่าเฮ้ยพนักงานสอบสวนมันผิดจริง
ค่ะ
เมียเมาลูกเมียเขาเนี่ยด่าตำรวจเช็ดเลย
ค่ะ ค่ะ
สามีเขาตายยังดันมาโยนบาปให้สามีเขาอีก
อันเข้าใจค่ะอ่ะ